สบายดีครับ สวัสดีผู้คนจากฝั่งสปปลาวด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแอปเปิลนะครับ แต่งแบบแต่ <laughs> ขอบคุณแม่ไก่ครับโอ้ยแม่ไก่ไม่มาหาเลยไปสกลวันนั้น เราจะทำการจะทำการ ปึ๊บ ทำพับให้มันชุ่มฉ่ำ ฝนหยุดแล้วทุกคน ฝนหยุดแล้วเห็นไหมไม่ได้ยินเสียงฝนแล้ว ได้ยินแต่เสียงผมแล้วทีนี้ <laughs> จะดีเหรอ ให้ผมปักตะไคร้ <laughs> หวังว่าจะไม่มาเซอร์ไพรส์ตอนดึกจริงๆ ผมก็ลุ้นอย่างนั้นแหละ ทุกคนก็คงลุ้นเหมือนผมใช่ไหมว่าเอา เนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์ผมตอนเนี้ย <laughs> อย่าเพิ่งมาเซอร์ไพรส์เด้อ วันนี้เราแต่งหน้าโดยการใช้ประสบการณ์ สองร้อยกว่างานในการแต่งหน้ามานะครับ ว่าเราต้องใช้เครื่องสำอางแค่นี้พอ เวทีด้านข้างทำการ check sound แล้ว ต่อไปก็คงเป็นคิวของทาง วงเราครับระเบียบวาทะศิลป์ วันนี้แสดงอยู่ที่งานนมัสการองค์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ชัยภูมิครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันวันหยุดหนึ่งวันของทางทีมงานครับ อย่าเพิ่งงงนะว่าทำไมผม ต้องนั่งแต่งหน้าท่ามกลางความมืดแบบนี้ แต่ฝนหยุดแล้วเห็นไหมไม่ได้ยินเสียงฝนแล้ว ลองพื้นเนียนไหมเนาะ <laughs>
เรียกว่า อันเนื้อนั่นมันแม่นนั่นแหละมึงนั่นแหละไฟปัญหามันเล่ารูปร้อนเล่า
เปียกครับพี่เทน
ฮะ
ฟังพี่น้ำท่วมเลยครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฟังพัดลมน้ำท่วมแล้วก็เปียกไปเลย
มันไหลเหรอ
ใช่ผมย้ายชุดอยู่เมื่อกี้มันหล่นตุ๊บลง
ชุดเราเปียกไหมนี่
หืม
ชุดเปียกไหมนี่
เปียกอยู่เขาต้องเอาไดร์เป่าด้วยนี่กทมก็ตกใช่ไหมครับ วันนี้หลายพื้นที่เลยฝนตกอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบพายุหรือเปล่า พี่เทนอันนี้ดนตรีเพลงอะไรเนี่ย คือมวนดีแท้ ฝนซาแล้วใช่ไหมพี่
ตายแล้ว
อืมถือว่าตกไม่แรงหรอกตก แต่พอพอดีพองามแบบชุ่มฉ่ำ
ฮะ น้ำขาด เท่น้ำขวาก็หลอดหลุดออก
วันนี้มีไปรำถวายนะครับก็เลยแบบ ก็เลยฟ้าวขึ้นไอ้ขึ้น แต่งหน้าขึ้นไว้ครับ
มีนูขึ้นเป็นน้ำซิ่งกันไป เออ
<laughs> ไม่ชาก่อน เปิดงาน
เลื่อนฮอตนั่นเลิศ นี่ค่ะ เอ้า ถ้าเป็นงานก็ได้คู่กับอีกครั้งหนึ่งก็น้องมันหลักที่งานกันเที่ยว ไอ้ฮอตแค่สองแสนหนึ่งเลิศที่อย่าง ก็ต้องไปเสียเงินค่าโรงแรม
ขอบคุณน้องขวัญครับขอบคุณมีน้อยนะครับ
ไป เขาก็คือแบบถ้ามึงเนาะ เธอเขาแบบนี้ เขาไม่ได้เธอรถเธอ สาวเมืองอุดรนั่งตะลอนในงานทุ่ง
ผู้บ่าวโคราช
ให้หนุ่มวังสะพุง
ไงต่อพี่
ทำไมอ่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
หนองบัวลำพู
สาวหนองบัวลำพูเฮ็ดนาคูลูในงานบุญเดี๋ยววะ
ได้ บ้านตกแห้งกูหนีเนี่ยตัว
นนท์นายยังมากินนนท์
แห้งบอก ฮะ
นายยังมากิน
ว่าได้หยังเหลว
อ้าวเจ้าบ้านย่างดีแล้วสู
เพิ่งจะมาล่ำถวายเบิดเนาะ
ตายฮะ
พี่เทนต้องเป็นเพลงนี้ผมจะร้องให้แก
เลิศ
สาวหนองบัวลำพูนั่งคูลูในงานบุญ
นี่นี่เห็นไหมนี่
ในความมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟบ่ทันมาแต่ว่าต้องฟ้าวแต่งเพื่อแบบเราได้ไปรำถวายงาน อ่า หน้าหน้าลาน เจ้าพ่อนะครับเจ้าพ่อพญาแลวันนี้ ชัยภูมิ ชัยภูมิ